สวัสดีครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกๆท่านสำหรับคลิปนี้ผมจะมาคำนวณเด่นสิบหน่วยล่างสูตร C นะครับ ชนสามสูตร แต่ก่อนจะมารับชมเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่มีใครรู้ได้ว่าเลขจออะไรตัวเลขที่ได้จากการคำนวณเป็นการคาดเดาไปตามสูตร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ ถ้าหากชอบแนวทางแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง สูตรหวยไทยเก้าห้าหก โชคดีครับต่อไปเรามาเริ่มคำนวณกันดูนะครับ สูตร C นะครับ นี่ก็จะเป็นสูตรเก่าบวกสูตรใหม่เนาะ สูตรเก่าจาก อี พี จาก สูตร A เก่า B เก่า C เก่า D เก่างวดที่แล้วนะครับ อันนี้เป็นสูตรเก่า มารวมไว้ในแผ่นนี้แล้วก็เอาสูตรใหม่มาเพิ่มเติมนะครับ แม่สูตรทั้งเก่าและใหม่เนาะหนึ่งสองสามสี่ แม่สูตรหนึ่งสองสามสี่ส่วนวิธีการคำนวณก็สอนคำนวณแล้วใน อี พี ที่ หนึ่งนะครับ ให้ถ้าอยากคำนวณ เป็นก็ให้ดูใน อี พี ที่หนึ่งนะครับนี่ก็จะเข้าใจ วิธีการคำนวณนั่นเอง แล้วก็แม่สูตรก็ตามนี้เนาะอันนี้ ยืนอยู่ปะ สิบห้างวดผ่านนะสูตรที่หนึ่งสิบงวดผ่านสิบห้างวดผ่านสิบงวดผ่านนั่นเองนะ เป็นประมาณนะครับ ผมเลือกใช้สูตรไหน สูตรหนึ่งนะครับแปดศูนย์สองหกคือสูตรหนึ่งนะครับสูตรนี้ เองเรียกมาเจ็ดเจ็ดสามสามสามเจ็ดนั่นเองหกสามเจ็ดนั่นเองนะครับ คือสูตรนี้นะครับผมจะเข้ามาทั้งสี่สูตรนะครับมอยเก่าแต่ผมเลือก ผมเลือกสูตรที่หนึ่งที่สองที่สามเนาะอันนี้ ตัวที่สองแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองคือตัวนี้เลยเก้าศูนย์หนึ่งสอง นี่ที่ผมเลือกมาวัดใจนะครับ ที่สามที่เลือกมาวัดใจนะครับ สองสามสี่นะครับสองสามสี่ นั่นเองแต่สูตรเด่นนี่ผมจะยืนที่ห้าตัวนะครับ ถ้าสามตัวหลุดอย่างนี้นะ ถ้ามันหลุด ออกเบิ้ลหรือหลุดสองงวดขึ้นไปตำแหน่งเดียวกันก็จะปรับเป็น ก็จะปรับ ให้เป็นสี่ตัวใช้งานนะครับเนาะนี่ ให้มันยืนห้าตัวเนาะนี่ปรับจนถึงห้าตัว นี่ นี่แต่ห้าตัวนี่จะจะไม่จะไม่ปรับนะครับถ้าหลุดก็จะกรีดแบบนี้ ถ้าหลุดก็จะกลางนี่เองนะ เทคนิคการใช้ผมจะไม่ทิ้งทันทีเนาะ หลุดจะไม่ทิ้งทันทีปรับใช้งานต่อ พิจารณาแล้วไม่น่าใช้จึงทิ้งเนาะอันนี้ ในการใช้สูตรเด่นแบบนี้ก็จะเป็น ให้หาตัวชนก่อนอันดับแรกนะครับหาตัวชนก่อน ให้หาตัวชนก่อนอันดับแรกตัวที่ชน คือสอง ชนสามสูตรนั่นเองนะครับชนสองของชนสามสูตร ศูนย์ชนสองสูตร แปดชนสองสูตร ตรงนั้นหนึ่งสามสี่ห้าเจ็ดอย่างนี้นะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเก้านี่ชน อย่างละหนึ่งสูตรนั่นเอง มาหนึ่งในสามสูตรชนสองในสามสูตรชนสามสูตรนั่นเอง ชนศูนย์สองแปดตัวที่ชนนะนั่นเอง นั่นเองแล้วก็มาจับชุดสองตัวล่างนะครับ สมมุติว่าเขามาทั้งสามสูตรตัวใดตัวหนึ่ง จับชุดสองตัวล่างก็จะได้ดังนี้นั่นเอง สอง ชนสามสูตรอย่างนี้ก็ให้จับทุกตัวเนาะ ศูนย์ถึงเก้านั่นเองสอง ศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามเฮ้ยสองหนึ่งสองศูนย์สองหนึ่งสองสองสองสามสองสี่สองห้าสองหกสองเจ็ดสองแปดสองเก้า ชนทุกสูตรให้จับทุกตัวก่อนนะครับ เราถ้าเราเลือกมาสองสูตรอย่างนี้นะ ถ้ามาชนสองสูตรนี้ชนก็ชนทุกสูตรเหมือนกันให้จดจับทุกตัวเอง เราเลือกมาสามสูตรนี้มาใช้งานสามสูตรนี้ถ้ามันชนสามสูตรนี้ เราให้จับทุกตัวเอง ถ้าเราถ้าเราเลือกมาสี่สูตรถ้ามันชนทั้งสี่สูตร ก็เอาตัวที่ชนทุกสูตรให้จับทุกตัวนั่นเองนะครับเนาะ ตัวนี้สองชนทั้งสามสูตรให้จับทุกตัวเนาะ ตั้งแต่สองสองถึงสองศูนย์ถึงสองเก้านั่นเอง ในวิธีการจับเทคนิคแบบนี้เนาะไม่ไม่ไม่เหมือนกับสูตรมาครบนะ ถ้าสูตรมาครบแล้ว ชนแบบนี้ชนมาต้องมาทั้งสองตัวเท่านั้นนะสูตรมาครบแต่ถ้าสูตรเด่นมาแค่หนึ่งตัวก็ได้สองตัวก็ได้เอง สูตรมาครบก็จะจับตัวมันเองเลยตัวที่ชนเลยนะ จับแค่นี้เอง สองศูนย์สองแปดศูนย์แปดจับแค่นี้นั่นเองแล้วก็จับเบิ้ลตัวมันเองนี่สูตรมาครบเนาะ แต่ถ้าสูตรเด่นไม่ไม่ได้จับเบิ้ลตัวมันเองนะต้องมาจับกับกลุ่มนี้นั่นเอง ถ้าต้องชนทุกสูตรเท่านั้นถึงจะจับเบิ้ลนะ ถ้าเป็นสูตรมาถ้าเป็นสูตรแบบนี้ ต้องชนทุกสูตรถึงจะจับเบิ้ลนั่นเอง เมื่อกี้จับเลขสองไปนะมาจับเลขศูนย์ที่มีชนนะก็เอาเลขตัวที่มีชนไปจับนะ ศูนย์ชนสองสูตรนี้ก็เอาศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่อย่างนี้เอง ศูนย์สองกลับไปแล้วไม่ต้องจับช้ำซ้ำนั่นเองศูนย์สอง ศูนย์สามศูนย์สี่นั่นเองวิธีการจับเนาะ แปด แปดชนสองสูตรนี้ ก็เอาสูตรมาจับสูตรที่มีแปดนั่นเองแปดสองแปดสามแปดสี่นั่นเอง แปดสองจับไปแล้วนั่นเองแปดสามแปดสี่นั่นเองก็จะ ได้ตามนี้สมมุติว่าสองตัวล่างนี้ เด่นสองตัวล่างนี้ไม่ไม่หลุดเนาะ ที่หนึ่งก็เข้ามาหนึ่งในสองตัวสูตรที่สองก็เข้ามาหนึ่งในสองตัว สูตรที่สองก็มาหนึ่งในสองตัวล่างเอง สองตัวล่างก็จะอยู่ในกลุ่มนี้นะ ถ้าชนสามสูตรแล้วนะ นี่คือชนทั้งสามสูตรแล้ว ชนสามสูตรก็จะได้ตามนี้นั่นเองถ้าไม่มีสูตรใดหลุดเลย สองตัวล่างก็จะอยู่ในกลุ่มนี้นั่นเองนะครับ บางทีหาตัวเลขมันไม่ยากมันยากตรงที่เราไม่รู้ว่าสูตรไหนจะเข้า สูตรไหนจะหลุดนั่นเองไม่ยากตรงนี้ นั่นเอง ทุกสูตรไม่ว่าของอาจารย์ท่านไหนก็เรียกว่าการสุ่มทั้งนั้นนะรู้ไม่มีใครรู้ล่วงหน้านะครับ <coughs> นี่เอง ว่ามันสิออกสูตรไหนตัวไหนนั่นเองนี่เราเดาไปตามสูตรนี่คือสูตรที่ยังที่เดินในงวดที่แล้วนั่นเองมาวัดดวงเนาะ ถ้าสามสูตรไม่หลุดก็จะได้ตามนี้เนาะ ส่วนกรรมการส่วนกรรมการของล่างสูตรใน อี พี ที่สามของล่างเนาะ ส่วนกรรมการจะมี อี พี ที่สี่สิบห้าแล้วก็สิบหกเนาะ สาม อี พี นี้จะใช้เป็นสูตรกรรมการคัดเด่น คัดเด่น จาก อี พี สิบเจ็ดเป็นต้นไปนะ อี พี ที่สี่ของล่างนั่นเอง อี พี สิบเจ็ดเป็นต้นไป ที่มันมีชนเนาะ เดี๋ยวจะเฉลยว่ามันสีนี้มันชนสอง อี พี อย่างไรนะ นี่ตัวอย่าง ใครไม่เข้าใจ จัดลำดับตามสีเป็นยังไงเนาะ สองศูนย์นี่ชนที่ สองในสาม อี พี ไอ้สามในสาม อี พี นะครับ สองศูนย์ศูนย์สองนี่ชน สามสองในสามในสาม อี พี อันนี้คือยังไม่ได้จัด ไม่ได้จัดปักหลักนะ สูตรสูตรที่เน้นไม่ได้ปักหลักนั่นเองยังเน้นตรงจะเป็นเน้นตรงให้ใน อี พี สุดท้ายนะพี่สรุป กับสูตรสูตรตรงอีกสูตรตรงอยากก็จะเน้นตรงแล้วก็ อี พี สรุปก็จะจัดหลักไว้ให้เรียบร้อยเลยนั่นเองนะครับ สองหนึ่งชนกันที่ สองในสาม อี พี นั่นเองนะครับสีชมพูเนาะ สีชมพูมาถึงสองในสาม อี พี นะเลย สองสองชนกันที่ หนึ่ง ในสอง อี พี นะครับเป็นสีนี้นะ สองสามชนกันที่ สีชมพูสองในสาม อี พี นั่นเองความหมายนะ สองสี่ชนกันที่ สองสี่ไม่มีตัวชน ไม่ไม่ไม่ชน ก็จะเป็นหนึ่งในสาม อี พี สองห้าชนกันที่ สองในสาม อี พี สีชมพูนั่นเองนะครับ สองหกชน สีชมพูสองในสาม อี พี สองเจ็ด สองเจ็ดไม่มีตัวชนอยู่ใน สีเหลือง หนึ่งในสาม อี พี นั่นเอง สองแปด ชน สีชมพูสองในสาม อี พี นั่นเองนะครับเนาะ สองเก้าก็สีชมพู สองในสาม อี พี ศูนย์สาม สามในสาม อี พี นะครับศูนย์สาม ศูนย์สี่ชน สอง อี พี สองในสองในสาม อี พี นั่นเอง แปดสามสามแปดชนกันที่ สีชมพูคือสองในสาม อี พี เนาะ แปดสี่หรือสี่แปดนี่ชนกันที่ ไม่มีตัวชนก็จะเป็นสีเหลือง หนึ่งใน สาม อี พี นั่นเองนะครับเดี๋ยวมาเฉลยเนาะ มาเฉลย ให้เห็นเห็นชัดๆไม่ให้มันเฉลยให้เห็นชัดๆว่ามันชนกันสอง อี พี เนี่ยสองในสาม อี พี อย่างไรหนึ่งในสามสาม อี พี อย่างไรเนาะ สามในสาม อี พี อย่างไรนะ อันดับหนึ่งที่น่าจะมาที่สุดคืออันดับหนึ่งสองตัวนี้นะเอง คุณพิจารณาอันดับหนึ่ง อันดับสองที่น่าจะมาที่สุดนั่นเอง สองสีชมพูนะครับ เอง นี่คัดคัดตาม สูตรของผมเองนะครับ ท่านสมาชิกจะมีเทคนิคการคัดอย่างไรก็เอาไปคัดได้ตามใจชอบเอาไปคัดเองนะอันนี้ผมคัดให้ชมตามสไตล์ของผมจัดอันดับนั่นเอง นะ ปีที่สามของล่างคือปีที่สิบหกเนาะเรามาคัดให้ชมกัน <coughs> นั่นเอง <coughs> ใช้ อี พี สิบสี่ สิบห้า สิบหกเป็นสูตรกรรมการคัดเด่นในทุกๆ อี พี เนาะอันนี้ สี่ สิบห้า สิบหก อี พี นี้ ยกตัวอย่างเช่น ชนสามในสาม อี พี อย่างนี้เนาะ สองศูนย์ สาม สองศูนย์ กับศูนย์สามอย่างนี้เนาะ สองตัวนี้จะชนกันที่สาม อี พี อย่างนี้ ปีที่สิบหกก็มี นั่นเองสองศูนย์กับศูนย์สามอย่างนี้เนาะ ปีที่สิบห้าก็มี สองศูนย์กับศูนย์สามอย่างนี้เนาะ ปีที่สิบสี่ ก็มีสองศูนย์กับศูนย์สามนั่นเองศูนย์สอง ศูนย์สามก็ได้นะนั่นเอง เพราะว่ามันยังไม่ได้มันยังไม่ได้ ยังไม่ได้เน้นตรงนั่นเอง ที่เรียกยังไงก็ได้นั่นเอง คือหมายถึงตัวเดียวกันเนาะ สองศูนย์สองศูนย์ศูนย์สองตัวเดียวกัน ศูนย์สามสามศูนย์ตัวเดียวกันนั่นเองไม่ได้ปักหลักเองมันมีทั้งสาม อี พี นั่นเอง หรือ อย่างนี้เนาะ สองหนึ่งอย่างนี้เนาะ สองหนึ่งสีชมพูหมายถึงมาสองในสาม อี พี อย่างไร เช่น อี พี ที่สิบหกเนาะ สิบหกมีอยู่สองหนึ่งนะ มันก็ อี พี สิบสี่ สิบห้าก็ต้องมีสัก อี พี หนึ่งนั่นเอง สิบหก สองหนึ่งนะ แล้วก็ สิบสี่ มีหนึ่งสองนั่นเอง อี พี สิบสี่มีหนึ่งสองก็จะมีแค่สอง อี พี นี้ เมื่อมีสอง อี พี นี้ อี พี ที่สิบห้าจะไม่มีนะหรือว่า อี พี สิบห้าก็จะมีหนึ่งสองนั่นเอง นะ อี พี ที่สิบห้าก็จะไม่มีหนึ่งสองนี่หมายถึงว่าเรียกเรียกว่ามาสองในสาม อี พี นั่นเอง สองในสาม อี พี หมายถึง จะมีใน อี พี ที่สิบสี่กับสิบห้า จะมีใน อี พี สิบสี่กับสิบหกหรือ อี พี สิบห้ากับสิบหกนั่นเองคือสองในสาม อี พี นั่นเอง และหนึ่งในสาม อี พี ก็หมายถึง หนึ่งในสาม อี พี ยังไม่ถึง เช่นยกตัวอย่างเช่น สองสอง หรือสองเจ็ดก็ได้เนาะ มันยกตัวอย่างสองเจ็ด มีหนึ่งในสาม อี พี สิบ อี พี ที่สิบหกใช่ไหม อี พี ที่สิบหก ก็จะมีแค่ อี พี สิบหก อี พี เดียวเนาะสีเหลืองจะมี อี พี ใคร อี พี มันนะเช่น สองเจ็ดนี่มี อี พี ที่สิบหก อี พี ที่สิบสี่ สิบห้าจะไม่มีสองเจ็ดนั่นเองนะครับเนาะ อี พี สิบห้าเนาะ ก็จะไม่มีสองเจ็ด ใช่ไหม เพราะมันมีแล้วใน อี พี ที่สิบหก อี พี ที่สิบสี่ ก็จะไม่มีสองเจ็ดนั่นเอง ความหมายของสีเหลืองนี่ ความหมายของสีเหลืองคือหนึ่งในสาม อี พี แบบนี้นะ นี่ เมื่อรู้ความหมายของสีแล้วเดี๋ยว จะอันดับเนาะอันดับหนึ่งสีส้มอันดับสองสีชมพูอันดับสามสีเหลืองนี่คือ อันดับที่น่าจะมานั่นเองอันดับเด่น เด่นสุดสีสีสีส้มเด่นเด่นรองสีชมพูนั่นเอง นี่ แล้วก็ อันดับ สีเหลืองไม่ค่อยเด่นนั่นเองนะครับ นี้ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่สิบหกแล้วนะครับ อันนี้ใครไม่ทันคลิปไหนก็ให้กดชื่อช่อง สูตรหวยไทยเก้าห้าหกนะครับ ถ้ากดคำว่าวิดีโออีกหนึ่งครั้ง เลื่อนดูคลิปก็จะเห็น คลิปทั้งหมดไม่ตกข่าวนะครับมีหลายสูตรให้เลือกใช้ชมกันนะครับ ชอบสูตรไหนก็เลือกใช้สูตรนั้นชอบชุดไหนก็เลือกใช้ชุดนั้นได้ตามใจชอบเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอให้สมาชิกท่านผู้ชมทุกๆท่าน จงโชคดีครับ